ราชบุรีวันเดียวก็เที่ยวได้ไปค่ะ แก่แล้วอย่าแก่เลยเนาะ ออกไปเที่ยวให้สบายใจกันเถอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้ป้าจะพาไปเที่ยวจังหวัดราชบุรี ไปแบบเช้าไปเย็นกลับ ไม่เสียเวลามากเลยวันเดียวนะคะ ราชบุรีอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยประมาณ100 กิโลแค่นั้นเอง ใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง ป้าออกจากกรุงเทพ6โมงครึ่งตอนเช้าค่ะ ไปถึงราชบุรีก็ราว8โมงได้ ได้เวลาอาหารเช้าพอดีเลย เดี๋ยวต้องเลือกร้านสวยๆหน่อยแล้ว แนะนำเลยร้านนี้ค่ะ อาติโกปีอ่ะเขาไม่ได้ขายกาแฟอย่างเดียวนะ มีอาหารเช้าหลายอย่างเลยแหละ เดี๋ยวค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ ป้าขอเล่าว่าไปไหนบ้างแบบเร็วๆก่อนละกัน หลังจากนั้นป้าก็จะค่อยๆเล่าถึงแต่ละสถานที่ว่ามีประวัติความสำคัญความสวยงามอะไรยังไง ทำไมไม่ควรพลาดนะคะ ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว สถานที่ที่ควรไปต่อจากร้านอาติโกปีก็คือ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีค่ะ ทำไมเหรอ ก็แค่ข้ามถนนจากร้านไปก็ถึงแล้วไงคะ จากนั้นก็ไปถ่ายรูปเก๋ๆที่หอศิลป์ร่วมสมัยเท่าหงไถ่ดีคุ้น เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ ว่าทำไมถึงชื่อนี้เนาะ จากหอศิลป์ก็จะแวะไปถ่ายรูปตรงนี้ก่อนค่ะ สายฮิปฮิปต้องชอบแน่ ป้ายังชอบเลย เป็นภาพกราฟฟิตี้บนตึกแบบนี้ ถือว่าเป็น street art ที่น่าไปเช็คอินกันนะ ถ่ายรูปก็สวยด้วย แล้วอีกที่หนึ่งที่ต้องไปแวะถ่ายรูปก็คือ โรงงานเซรามิกเท่าหงไถ่ดูสิ สวยมากเลย สีสันว้าวๆมากๆ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะจริงๆเลยนะ กลางวันนะ ป้าจะแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวไข่คุณแหม่มค่ะ อยู่ตรงข้างโรงพยาบาลพร้อมแพทย์นะ ดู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 น่ากินไหมล่ะ อิ่มแล้วไปต่อที่โบสถ์คริสต์พระฤทัยค่ะ อยู่ที่วัดเพลงนะคะ บางคนก็เรียกว่าโบสถ์วัดเพลง อายุกว่า100 ปีแล้วแหละ สวยมากๆเลย ในคลิปป้าจะเล่าให้ฟังนะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงดูสิ สีชมพูถ่ายรูปออกมาสวยงามมากๆเลยค่ะ ป้าไม่ได้ไปแค่โบสถ์คริสต์อย่างเดียวนะคะ ป้าได้ไปกราบหลวงพ่อตามใจที่วัดพญาไม้ด้วยฟังชื่อดูสิ หลวงพ่อตามใจนะคะ แล้วก็ยังได้ไปกราบพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดอรัญญิกาวาสด้วย แถมยังมีเวลาไปอุทยานเขาหินงูได้อีก ปิดท้ายก่อนกลับนะ ก็แวะทานอาหารเย็นดูพระอาทิตย์ตกดินที่ร้านร้านหนึ่ง สวยงามมากดูวิวสิคะ เดี๋ยวจะบอกนะว่าร้านอะไร เนี่ยแค่เล่าตัวอย่างให้ฟังว่าไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนมาบ้างนะ ภายใน1วันราชบุรีไปได้นะคะ วันเดียวไปเช้าเย็นกลับได้เห็นไหม ป้าไปมาแล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้าค่อยพาไปลงรายละเอียดนะคะ ว่าแต่ละสถานที่ที่พาไปนั้นมีความสวยงาม มีความสำคัญยังไง ป้าได้รูปสวยๆมาเต็มเลยอะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ อย่าลืมนะคะ แก่แล้วอย่าแก่เลย เที่ยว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 กันจ้า